สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง neiy channel นะคะ วันนี้ออกมาทำงานแล้วค่ะ แล้วก็ มาซื้อกับข้าว แต่เมื่อเช้าได้ยินข่าวคนที่สถานการณ์ของโควิดนะคะ ที่คนติดโควิด วันนี้ก็ยังเยอะเหมือนเดิม ซึ่งมันเป็นอะไรที่น่ากลัวมาก ก็เราก็ไม่รู้ว่าใครคนไหนเดินไปเดินมาที่ผ่านเราในแต่ละวันบางคนก็ติด แต่ว่าอาจจะไม่รู้ตัวก็ได้นะคะ มันก็เลยเป็นอะไรที่แพร่ค่อนข้างเร็ว ยังไงก็ระมัดระวังตัวกันด้วยนะคะ คนไหนที่สามารถฉีดวัคซีนก็ได้ก็ไปฉีด อย่างน้อยมันก็ป้องกันเราได้นะคะ มันจะสร้างภูมิคุ้มกันของเรา ทำให้เราไม่เออพ้นจากเชื้อพวกนี้ค่ะ ให้ทุกคน ถ้าคนไหนไปฉีดได้ก็ไปฉีดนะคะวันนี้ไปซื้อกับข้าวมาค่ะ มาดูว่างบร้อยหนึ่งของเรามันจะได้ยังไงบ้าง ได้อะไรบ้าง อันนี้นะคะ ขนมครก ยี่สิบบาท แล้ววันนี้ก็เกิดอยากจะกินผลไม้ด้วยค่ะ แตงแตงโม สิบบาท เออร้านนี้ถือว่าขายค่อนข้างถูกนะคะ ปกติแตงโมอะถ้าตามร้านทั่วไปตอนนี้ตามร้านขายเอ่อรถเข็นทั่วไปปกติก็คือจะสิบห้าบาท บางบางครั้งก็ยี่สิบบาทก็มีนะคะ บางคนที่ขายค่อนข้างที่จะแพงนะคะ เดี๋ยวนี้ไม่มีถูกแล้วนะคะ เงินร้อยหนึ่งแทบจะไม่ค่อยได้อะไรเลย กับข้าววันนี้เนี่ยสามสิบบาท ร้านป้าแกงใต้ ร้านประจำนะคะ ถุงละสามสิบห้าบาท ข้าว เออสิบบาทนะคะ ตอนนี้ห้าบาท ป้าบอกว่าขายไม่ได้กำไรเลย หนูขอสิบบาทแล้วกันอ้าวสิบบาทก็สิบบาทป้า แต่ว่าก็กินไม่หมดอะค่ะ ไม่หมดอะแล้วก็ เอาไว้เพื่อนร่วมงาน อันนี้เป็นแกงจืดนะคะ อันนี้สามสิบห้าบาทเหมือนกัน สามสิบห้า สามสิบห้า เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ โอ้โห เกินร้อยค่ะ ทุกคน เกินร้อยเลยนะคะ ตอนเนี้ย ทุกอย่าง ตอนนี้แต่ก่อนนะร้อยหนึ่งของเราซื้ออะไรได้เยอะแยะไปหมด ซื้อกับข้าวได้โอ้โหสองสามมื้อ กินได้เป็นวันๆ แล้วก็อ่ะเผื่อครอบครัวเราด้วย กินได้นะคะร้อยหนึ่งอ่ะ แต่ตอนนี้ไม่ได้แล้วนะคะร้อยหนึ่งอ่ะ แค่เราคนเดียวยังจะแบบโอ้เกินร้อยค่ะ บางคนสองร้อยด้วย ค่าแรงวันหนึ่งเราเท่าไหร่ โอ้ ไม่อยากจะคิดเลยค่ะ แต่ก็ขอให้ทุกคน อดทนนะคะ อดทน ถ้าคนไหนมีงานทำก็อย่าออกจากงานเลยนะคะ ตอนนี้ ยังไงเราต้องสู้ก่อนนะคะ ถ้าออกจากงานมันเนี่ยตายแน่ๆเลยตอนนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นให้ทุกคนสู้นะคะ สู้ๆ ยังไงก็ต้องสู้อะค่ะ เราก็ต้องสู้ เออถ้าคนไหนมี เออ ผ่อนบ้านผ่อนรถนี่หนักเลยค่ะ ยิ่งเอาเงินเดือนหมื่นห้า แฟนก็หมื่นห้าสมมตินะคะ สองคนสามหมื่น ผ่อนรถบางคนผ่อนหมื่นสองเลยนะคะ บางบางบางคนนะแล้วไหนจะค่ากินค่าอยู่ล่ะ ค่าน้ำค่าไฟเราอีกอะค่าน้ำค่าไฟเดือนนึงอย่างต่ำมันก็ต้องมีเออสองพันสองพันกว่าบางคนนะคะสองพันกว่าบางบ้านนะคะ บางบ้านก็มีสามพันด้วยมีองค์มีแอร์อีกโอ้หลายอย่าง ค่าน้ำค่าไฟ แล้วก็ค่ากินกันเนี่ยตกคนละเท่าไหร่ล่ะ อย่างต่างคนต่างแยกกันไปทำงานผัวเมียใช่ไหมคะเอาแยกกันไปทำงานสมมุตินะคะ วันหนึ่งกินคนละร้อยอะสมมตินะคะ แต่มันต้องเกินอยู่แล้วไหนต้องมีอะบางคนก็อยากกินกาแฟกาแฟใช่ไหมคะ อย่างน้อยมันต้องเกินอยู่แล้ว อ่ะคนละร้อยห้าสิบตีไปสามร้อยสามร้อยสามร้อยเดือนหนึ่งเท่าไหร่ล่ะ สามร้อยเดือนหนึ่งเก้าพันไปแล้วอะค่ะแล้วไหนจะจิปาถะมันต้องมีผ่อนนั่นนี่โน่นโอ้โหสารพัดอย่างที่คนเราคนลองผ่อนนะคะอยากได้อยากมีอะไรเงี้ยมันก็ต้องมีอะค่ะนั่นแหละ มันก็เลยแบบโอ้ รู้สึกว่าแบบ แย่แย่แย่มากเลยตอนนี้ค่ะแต่ยังไงทุกคนก็ต้องสู้นะคะ สู้สู้สู้ สู้อย่างเดียวค่ะตอนนี้ถอยไม่ได้เลย สู้ๆนะคะทุกคนเดี๋ยวเข้าไปทำงานก่อนค่ะแล้วค่อยเจอกันนะคะ บ๊ายบาย